มาสปอยสินค้าออกใหม่ ของแจกของ restock ทั้งหมดของ ingck In You ก่อนสิ้นปี ลงปฏิทินแล้วกด save คลิปนี้ไว้ได้เลยจะได้กดกันได้ทัน ก่อนอื่นนะครับ Asta Next Plus ตอนนี้ตะกร้าปลิวเรียบร้อยไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าล็อตสี่เนี่ยโซเอาเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนจากใจเลย จะเล่าให้ฟังว่าเรา launch แบรนด์เนี้ยมาตอนเดือน หก นะครับ ซึ่งตอนนั้นอะคิดว่าล็อตนั้นน่ะน่าจะขายยิงยาวถึงสิ้นปีเลย แต่ก็คือหมดแล้วหมดอีกนะครับล็อตต่อไปเข้าวันที่ ห้า เดือน สิบสอง ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ใจเย็นกับพวกเรานะครับ มี Secret Item อาหารเสริมตัวใหม่นะครับตัวที่ สอง ของแบรนด์ที่พร้อม launch ประมาณช่วงนั้นเหมือนกันคำใบ้คือไฟฉายดิสโก้ต้นไม้แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ลองทายกันมาได้นะครับว่าคิดว่าเป็นอะไร Deep Repair Cream Moisturizer สูตรเข้มข้น พร้อมกับตัว Lip Mask ข้าวเหนียวดำที่ไม่เหนียวมืออีกต่อไปก็ได้กลับมาเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ตัดความสัมพันธ์ Toxic Relationship เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือหัวดีมาก เวลาใช้เสร็จคือเช็ดทิชชู่ได้เลยนะครับ ไม่เป็นขุยสะอาดสะอ้านมากสองตัวนี้ก็วางขายเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ เจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ยู วี Jacket นะครับกลับมา week ที่ หนึ่ง ของเดือนธันวา พร้อมกับสีใหม่อันนี้ด้วยนะครับแบบทำสีเข้มไปเลยสำหรับคนกลัวเลอะมาทันช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับที่แดดแดงแต่ว่าอุณหภูมิลดลง ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก toner mist ที่ห่างหายไปหลายเดือนนะครับเพราะว่าตั้งแต่เปลี่ยนเป็นหัวสเปรย์แบบนี้คือน้องขายดีมาก ผลิตกันแทบไม่ทันนะครับต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็ขออภัยเป็นอย่างสูง น้องกลับมา week ที่ สามถึงสี่ ของเดือนธันวานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องตัวเล็กตัวเนี้ยตามมาด้วย ขนาดพกพานะครับน้องตะมุตะมิน่ารักมากเลยตัวนี้ก็คือพกไปใช้ระหว่างวันหรือว่าใช้บนเครื่องบินได้เลยนะครับเป็นตัวช่วยฆ่าเชื้อสิวแล้วก็ลดความมันบนผิวได้แบบทันทีเลย ถ้าใครอยากได้ตัวไหนที่สุดพิมพ์ชื่อบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับและรอติดตามปีหน้าเลยมีของออกใหม่เยอะมากเอาให้สะใจสายเนิร์ดเด็กหน้าห้องทุกคนเลย อยากได้อะไรจากแบรนด์ ingck In You ก็พิมพ์บอกพวกเราในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพยายามให้เต็มที่เลยแล้วเจอกันนะครับ